ผมเคยเจอร่างทรงองค์จริงนะครับผม ก็คือคนนี้เนี่ยเขาเป็นพี่ชายของพ่อ พี่ชายของพ่อนะฮะ แกทรงพ่อเสือคำรณ พ่อเสือโอ้พูดแล้วขนลุกเลย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง และมีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน เติมบัตรเลเซอร์โกพินในราคาพิเศษสุดคุ้ม สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com หน้าเว็บมีเมนูให้เลือกมากมาย ชำระง่ายได้หลากหลายช่องทาง มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรอื่นๆ เช่น Grab Line Tinder ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมในราคาสุดคุ้ม อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop โน 1 เรื่องเติมเกม แต่บ้านเรานี่เทพเยอะนะครับ อันนี้ต้อง ยอมรับเลยนะฮะ เทพเยอะ คือของผมก็เคยพัดเข้าไปอยู่ในสมาคมเทพด้วยนะฮะ สมัยก่อน คือนี้บอกว่าหิวกาแฟ <chuckles> ออกช่องจัสมิน ใช่ๆนะฮะ ชายแทน แต่ก่อนผมก็เคยเข้าไปอยู่ในสมาคมเทพนะฮะ คือแต่ก่อนเนี่ย แม่ผมเนี่ย ก็ทำธุรกิจนี่แหละนะครับผม แต่คราวนี้เนี่ยเขาเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแกเป็น คนธรรมะธัมโม เข้าวัดทำบุญแล้วก็ชอบเรื่องเขาเรียกว่าสายมูอะชอบสายมู แกจะไปชอบไหว้ชอบอะไร เสร็จแล้วเนี่ยแกไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้เนี่ยแกแก่มากแล้วนะฮะ แต่เขาอยู่ตำหนักเทพอันนี้นะครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มาชวนแม่ผมบอกเนี่ยนะ ไปตำหนักเทพนะฮะ โอ้โฮเข้าไปตำหนักเทพปุ๊บ ความขลังมาเลยฮะ เสียงเพลงเลย เสียงเพลงอินเดียนะครับผม เป็นตำหนักเทพของ น่าจะพระแม่กาลี พระแม่อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม ในตำหนักเทพนะฮะ เขาของขึ้น เขานั่งสมาธิแล้วก็ของขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีพิทงพิธีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แบบว่า ก็จะไปดูดวงนะครับค่าดูดวง ค่าดูอะไร100,000ผมอยู่กับแม่ผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวจะพึ่งใจเย็น บอกแม่ว่า โอ้แม่มันไม่น่าใช่นะมันมีดูดวงดูเดิงอะไร100,000ด้วยความที่แบบว่าคนเรามันทุกข์ใช่ไหมทุกข์มันก็ต้องหาที่พึ่งนะฮะ ที่พึ่งทุกข์นะครับผมเพื่อทำให้เขาเรียกว่าสบายใจ <coughs> ก็บอกแกบอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาดูให้เขาปัดเป่าอะไรนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมบอกโอ้ อย่าเลย บอกแกบอกโอ๊ยนี่เป็นแม่นะ ให้เขาปัดเป่าอะไรเงี้ยมันจะได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแกเครียดกับปัญหาธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่า โอ้วันนั้นผมก็ทะเลาะกับแม่นะครับเพราะผมไม่เชื่อ แต่คราวเนี้ย ด้วยความที่ เราก็ต้องอยู่ดูแม่ด้วยนะครับผมก็เลยนั่งอยู่ต่อไปนะครับเขามีดูองค์ดูอะไรเสร็จเขาบอกแม่ผมว่าเนี่ย มีองค์นะ มีองค์คุ้มครองเป็นพระแม่กาลีพระแม่อุมานู่นนั่นนี่นะครับ ก็มีองค์โอ้โฮตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันมีควันธูปมีอะไรมันฟุ้งมันดูศักดิ์สิทธิ์ไปหมดทุกอย่างนะครับ แล้วเขาก็ดูให้ผมนะครับผม ผมก็เลยเข้าไปแม่บอกเนี่ยเข้าไปดิไปไหว้เขาจะได้มีบุญบารมีนะครับผมก็เข้าไปไหว้เขาบอกเฮ้ย เขาบอกผมว่า เขาบอกผมว่า ผมชื่ออะไรนะครับผมก็บอกชื่อไปนะครับแล้วเขาบอกเฮ้ยนี่เรามีองค์ของพระพิฆเนศนะเนี่ยเขาบอกผม ผมเฮ้ยมีด้วยเหรอวะกูมีองค์ด้วยเหรอดีใจจังวะ ตอนแรกก็เริ่มไม่เชื่อแล้วพอเขาเริ่มพูดเริ่มเคลิ้มตามแล้ว เริ่มเคลิ้มแล้วนะครับคราวนี้เราก็เลยเป็นศิษยานุศิษย์เลยก็เลยลืมเรื่อง100,000แม่ไปเลย แล้วคราวนี้ก็พอเวลาเครียดหรือว่ามีงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องไป พอไปก็จะต้องมีเสียค่าครูค่าอะไรนะครับซึ่งค่าครู ค่าแรกเข้าก็เป็นแสนค่าหลังๆก็หลักหมื่นนะครับผม ด้วยความที่คนมันทุกข์อะนะครับความคนที่คนมันทุกข์ เวลาคนมันทุกข์มันหาทางออกไม่ได้มันจะตันนะครับผมมันก็จะไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่เราอะเราไม่ได้ทุกข์ไงเราเป็นลูกใช่ไหมเราอยู่ไกลๆเนี่ยเราก็ดูก็รู้แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็เลยมีงานหนึ่งที่ทำให้ผมเลิกเชื่อเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาโอ้โฮองค์ลงอะไรนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดนะโอ้โฮศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์ดูศักดิ์สิทธิ์ไปเสียหมด แต่มันมีงานหนึ่งนะครับเป็นงานเขาเรียกว่างานไหว้ครูใหญ่เลย กองไฟเนี่ยยาวประมาณ8เมตรอันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่ตลกนะครับ คืองานไหว้ครูเนี้ยเขาวางกองไฟไว้ตรงถนนนะครับเพื่อเป็นการเขาเรียกว่า เดินผ่านกองไฟอะนะครับเพื่อเอาทุกข์อะไรพวกเนี้ย ทุกข์หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาความทุกข์เอาความไม่ดีออกไปนะครับผมจากร่างกายด้วยการเดินผ่านกองไฟนะครับ คราวนี้แม่ก็บอกเฮ้ย เนี่ยมีงานใหญ่ไปเลยไปเลยเดี๋ยวจะมีพิธีด้วยนะเดินกองไฟผมบอกอันดับแรกเลยเฮ้ยโอ้โฮ แม่ถ้าเกิดเดินกองไฟแล้วมันไม่ปวดตีนเหรอ คือมันไม่ร้อนตีนเหรอเออ แม่บอกโอ๊ยเขามีคาถา ก็คือ เราต้องเชื่อมั่นมีจิตคาถา ก็คือ องค์ท่านคุ้มครอง เสร็จแล้วโอ้โฮควันธูปนี่ฟุ้งเลยเป็นเสียงแตร ก็คือเสียงแบบว่าเสียงพิธีนะครับใหญ่โอ้โฮคนเต็มถนนเลย คนเต็มถนนเลยนะครับ อันนี้เป็นตำหนักร่างทรงนะอยู่แถวพระราม2นะครับ โอ้คนเต็มเลยมีแบบว่าเข้าองค์เข้าอะไรกันเต็มไปหมดเลยเสร็จแล้วปุ๊บ ศิษยานุศิษย์เดินเหยียบไฟนะครับ ทุกคนก็เดินเหยียบไฟด้วยจิตศรัทธานะครับแม่ผมก็ด้วยจิตศรัทธาพาผมกับน้องมาเดินเหยียบไฟด้วย ผมเห็นกองไฟเนี่ยยาวประมาณ8เมตร ผมบอกสิ่งที่ผมบอกอันแรกเลยแม่กับน้องเดินก่อนเลย <laughs> ผมไม่เดิน แม่บอกเฮ้ย ถ้าเกิดไม่เดินมันบาปนะลูก ถ้าเกิดไม่เดินเนี่ยเดี๋ยว คือมันเหมือนไม่ศรัทธาใครศรัทธาเดินก่อนเลยผมบอกใครศรัทธาเดินก่อนตอนนั้นเริ่มเถียงกันแล้ว แม่กับน้องเดินเลยครับเดินผ่านกองไฟที่ไฟลุกเลย ศิษยานุศิษย์คนอื่นก็เดินไปก่อนแล้วแม่กับน้องเดินผ่าน พอเดินเสร็จ2คนร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถามเป็นไรนึกว่าผีเข้านึกว่าแบบองค์เข้าของเทพขึ้นร้อนตีน ตีนพองกันหมดเลยดีนะผมไม่ได้ไปเดินด้วยตีนผมไม่พองเลยครับเพราะผมไม่ได้เดินสรุปกลับบ้านไปวันนั้นโอ้โฮเดินไม่ได้ไป2วันน่ะเพราะตีนพองไปเหยียบไฟไง คือแบบว่าพองน้องนี่คือหนองไหลเลยนะครับคือแบบว่ามันโดนไฟไง เออตั้งแต่วันนั้นก็คือทั้งบ้านนี่เลิกเชื่อเลยครับตั้งแต่วันนั้นไม่ไปเหยียบตำหนักอีกเลย เลิกเลย เนี่ยผมก็เตือนแล้วอย่าไปเดินอย่าไปเดิน โอ้ไปหาเดินอะไรกองไฟ <chuckles> เออเราก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรหรอกนะครับแต่เราก็ พอเราไม่เดินหาว่าเราบาปอีก โอ้โฮตีนบวมกันทั้ง2คนเลยครับทั้งแม่ทั้งน้อง บวมแบบ แผลไฟไหม้อะก็คือแบบมันมีน้ำอะที่เวลาเราเจาะปุ๊บน่ะโอ้โฮแสบปวดแสบปวดร้อนอะนะครับ โอ้โฮตั้งแต่วันนั้นนี่คือเลิกเลยนะครับตั้งแต่วันนั้นนี่ไม่เชื่ออีกแล้วนะครับผมเลิก ตอนที่เข้าไปก็ไม่ได้เชื่อหรอกแต่พอบรรยากาศ <tsk> มันคลุกฝุ่นอะมีของขึ้นมีองค์เข้ามีอะไรมัน ทำให้บรรยากาศโดยรวมมันดูน่าเชื่อถือนะครับแต่พอจริงๆแล้วไม่ใช่นะ สุดท้ายแล้วต้องไปทาเขาเรียกว่าทายานะครับ คือตอนแรกเนี่ย ตอนแรกแม่กับน้องนี่โอ้โฮปวดแสบปวดร้อน ปวดแสบปวดร้อนผมก็เลยไปเดินบอกให้องค์คนที่เขาเป็นร่างทรงอะ มาแบบว่ามาทำให้แกหายปวดแสบปวดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ร่างทรงบอกให้ไปทายา พูดพร้อมกันเลยอ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ย แต่ร่างทรงที่จริงๆเนี่ยผมก็เคยเจอนะอันเนี้ยจริงจริงแบบว่าจริง 100% เลย แบบที่จริงเนี่ยก็เคยเจอแบบที่ไม่จริงก็เจอบ่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดจริงเนี่ย1ในล้านเลยที่จะเจอนะฮะเคยเจอมาแล้ว อันเนี้ยของแท้เลย ผมเคยเจอร่างทรงองค์จริงนะครับผม ก็คือคนนี้เนี่ยเขาเป็นพี่ชายของพ่อ พี่ชายของพ่อนะฮะ แกทรงพ่อเสือคำรณ พ่อเสือโอ้พูดแล้วขนลุกเลย องค์พ่อเสือคำรณนะฮะก็คือเป็นก็เรียกว่าเป็นองค์สมัยก่อนก็คือสมัยโบราณเป็นโจรน่ะนะฮะแกชื่อพ่อเสือคำรณ เสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นผมบวชอยู่ตอนนั้นผมบวช บวช บวชอยู่ใช่ไหม คราวนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมก็ผ่านในเรื่องพวกนี้มาเยอะพวกร่างทรงผมก็ไม่เชื่อแล้วอะนะฮะผมก็ไม่ค่อยเชื่อแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเรียกว่าพี่ของพ่อเนี่ย ก็เป็นร่างทรงนะฮะ เขาก็คงไม่มาหลอกญาติกันใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ย แม่ผมก็ไม่ได้ไปดูไปอะไรหรอกแต่วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ไปบ้านพ่อเขามีงานอะไรอย่างเงี้ยไปกินหาอะไรกินนะฮะ พ่อก็บอกเอามาขึ้นไปหน่อย เขาบอกว่า พาขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปปุ๊บ ก็ไปเจอแกเข้าทรงอยู่นะฮะเสร็จแล้วเนี่ย แกเห็นผมใส่ผ้าเหลืองใช่ไหมแกบอกว่าให้เอา อะไรมาลองให้ แบบว่าเหมือนเรานั่งสูงกว่าแก ใช่ไหมเสร็จแล้วแกก็ แล้วผมก็นั่งดูแก เสร็จแล้วตอนในระหว่างที่นั่งดูนะฮะ คือต้องบอกว่า ยังไม่มีใครรู้เลยนะในบ้านผมไม่มีใครรู้นะฮะ ตอนผมไปบวชเนี่ยผม ไปสัก9ยอดนะครับผมตอนนั้นฮิตไงสมัยก่อนหลวงพ่อเปิ่นไงฮะ ลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นสัก9ยอดนะครับผมเราก็ไปสัก9ยอดมาสักน้ำมัน สักน้ำมันไม่มีทางเห็นอยู่แล้วนะฮะ แกทักคำแรกเลยว่า ไอ้ที่ไปสักมาเนี่ย รู้ไหมว่าเขาสักมาเนี่ยมันไม่มีอะไรพอสักมาแล้วระวังมันมีอะไรจะจ้องเข้าอยู่นะ เข้ามาในยันน่ะยันที่สักเพราะว่าคนที่สักไม่มีอะไร ผมขนลุกเลยรู้ได้ไงผมไม่เคยบอกใครเลยนะ ไม่ขนาดแม่ในครอบครัวก็ไม่เคยบอกนะฮะไม่มีใครรู้ว่าผมสัก9ยอดยันน้ำมันนะฮะ อันแรกก็เริ่มขนลุกแล้วนะครับผม เสร็จแล้วเขาบอกว่าเอาหันหลังมานี่เดี๋ยวแกปัดให้แบบว่าอีกโลกหนึ่งอ่ะมองไม่เห็นว่ามันมียันอะไรบ้าง ของผมไม่สักอะไรนะสักเก้าสมัยก่อนไงเราต้องอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะฮะ ต้องสักเก้ายอดสักหนุมานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือ แกรู้ได้ไงนะครับ แกก็เลยปัดออกให้บอกว่า คือของพวกนี้มันไม่มี คือคนที่สักอ่ะสักจริงๆอ่ะมีสมัยก่อนหลวงพ่อเปิ่นดังใช่ไหมฮะ หลวงพ่อเปิ่นดังแต่คนที่สักให้เนี่ยผมไปดูประวัติมามันอ้างนะครับเขาอ้างคนนี้อ้างว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อเปิ่นนะฮะสุดท้ายไปจับไต่ได้โดนตำรวจจับไปแล้ว เราไปสัก โอ้โห แล้วอันดับแรกเขารู้แกรู้เลยว่าสักนี่งงมากรู้ได้ไงอันดับที่สองรู้ด้วยว่าไม่มีของนะฮะ แกก็เลยลบให้ เสร็จแล้วเนี่ยก็เฉยๆก็เริ่มรู้สึกศรัทธาแล้ว แล้วตอนนั้นผมก็สึกมาแล้วสึกมาก็ไม่ได้อะไร อะไรมากมายนะฮะทีเนี้ยที่บ้านผมที่ใต้นะครับผมที่บ้านผมที่ใต้เนี่ย ลุงผมอะเสียไปพักหนึ่งนะ เสียไปพักหนึ่งแล้วก็ไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไรก็อยู่กันปกตินะครับผม แต่อยู่ดีๆเนี่ยป้าผมเนี่ยป่วยแบบว่า ป่วยหนักนะฮะป่วยหนักเดินไม่ได้อะไรเข้าโรงพยาบาล หมอสแกนตรงท้องอ่ะสแกนตรวจไม่เจอลำไส้นะฮะ ก็คือประมาณว่าไส้หายหมอตกใจกันทั้งโรงพยาบาลสงขลา หมอตกใจว่า เฮ้ยแล้วคนไม่มีไส้แล้วอยู่ได้ยังไงเขาสแกนไม่เจอไส้นะฮะ ไม่เจอไส้ของป้านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ คราวนี้เราก็ไม่รู้จะพึ่งอะไรทุกคนเครียดไปหมดเลยในบ้านนะครับ ก็เลยเอ้ยนึกออกก็เลยไป ให้พี่ของพ่อเนี่ยที่เขาเป็นร่างทรงองค์ ร่างทรงของพ่อเสือคำรณเนี่ยแกนั่งดูแกก็นั่งดูแกพูดคำแรกเลยนะ แกพูดคำแรกเลยว่าที่บ้านเนี่ยมีใครเคยให้ไปตั้งให้อาหาร ตั้งถวายของตรงทางสามแพร่งไหม ที่บ้านไม่มีนะ ไม่มีใครจะไปตั้งไหว้ตั้งอะไรนะฮะ แล้วแกก็นั่งสมาธิเพ่งเขาบอกว่าเป็นผู้ชายนะแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ เฮ้ยแล้วแกรู้ได้ไงคือ ต้องบอกว่าพ่อผมเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะฮะ ไม่รู้เกี่ยวกับลุงไม่รู้เกี่ยวกับป้าไม่รู้จักอ่ะพูดง่าย เสร็จแล้วเนี่ยเขาหลับตาบอกว่ามีก็คือพูดง่ายว่าลุงผมอะ ที่เขาเสียไปอะนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยเขาไปไหว้ทางสามแพร่งประจำแล้วมันไม่มีคนไปไหว้ต่อเขานะครับแล้วมันอยู่ตรงบ้านพอดีตรงทางสามแพร่ง เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ทีนี้เลยไม่มีคนไหว้เขาก็เลยมากินคนต่อไปก็คือพวกแบบว่าพวกสัมภเวสีอะไรพวกนี้นะฮะ เขาเลยจะมากลืนกินคนต่อไปก็คือป้านะครับผมใช่ไหมฮะ เขาเลยบอกว่าพ่อเสือคำรณบอกว่า ให้เอาป้าเนี่ย ก็คือพยายามมาที่สุดอะขึ้นเครื่องมาที่บ้านพ่อก็อยู่สมุทรสาคร <coughs> ทุกคนก็ออกค่าเครื่องนั่งเครื่องมานะฮะ ตอนนั้นคืออาการมาพร้อมรถปอเต็กตึงเลยคืออาการจะตายแหละไม่ตายแหละนะฮะ แล้วก็หิ้วมาเลยหิ้วมาต่อหน้าพ่อเสือคำรณน่ะที่เขาเข้าทรงอยู่นะฮะ แกทำมือตรงท้องแล้วแกท่องคาถาอะไรไม่รู้ป้าผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาฮะ ผมไม่ขนลุกกันทุกคนเลยคือแบบ ป้าตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินได้เลยปกติเลยฮะแบบกลายเป็นคนปกติไปเลย โอ้โหนี่แหละอันนี้คือของแท้เลยของเก๊เนี่ยเจอบ่อย แต่ของแท้นี่ไม่ค่อยพูดเยอะนะฮะพูดไม่เยอะแต่ทำแล้วทำจริง อันนี้นี่คือแบบว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่า ตรงทางสามแพร่งเนี่ยก็คือสาเหตุมันมาจากลุงผมเนี่ยเขาไปไหว้ไง เขาไปไหว้นะฮะไปไหว้ตรงทางสามแพร่งซึ่งทางสามแพร่งเนี่ยมันอยู่ตรงบ้าน แล้วพอลุงผมเสียไม่มีใครไหว้ต่อ เขาก็เลยมากินทายาทนะฮะก็คือพวกนั้นน่ะคือเขาหิวแหละก็คือเหมือนพยายามมาไล่กินคนที่บ้านนะฮะก็คือมาไล่แบบว่าให้ไปให้เขาซึ่งคนที่บ้านก็ไม่รู้นะครับ ก็คือโดนไปด้วย อะไรประมาณนั้น แต่ป้าเสือแกบอกโอ้แล้วแกรู้เสร็จปุ๊บนะฮะขนาดหมอเนี่ยเขาเอ็กซเรย์แล้วไม่เจอไส้ตรวจยังไงก็คือเขาบอกว่า โอกาสที่ไม่รอดนี่คือสูงแล้วนะฮะแต่อยู่ดี ท่องอะไรไม่รู้เอามือไปตีตรงท้องอะนะฮะไม่ใช่ตีตรงท้องแบบว่าลอยๆลูบเหมือนท่องคาถา เดินได้เลยนะฮะคือจากคนที่แบบว่าจะไม่รอดแล้วนะ เดินได้ตื่นขึ้นมาปกติเลยกินข้าวได้ปกติเลยฮะโอ้โหเนี่ยคือมหัศจรรย์มากอันเนี้ย โอ้ตั้งแต่นั้นนี่ผมนับถือเลยนะฮะเสร็จแล้วผมก็แบบว่า โอ้โหผมเชื่อแล้วอันเนี้ย เวลาตอนแกไม่เข้าทรงใช่ไหมพี่ชายพ่อเวลาตอนแกไม่เข้าทรงผมถามเขาว่า ผมอยากเป็นร่างทรงบ้างผมเป็นได้ไหมครับเขาบอกว่าการเป็นร่างทรงเนี่ย มันไม่ได้แบบว่า ใครก็เป็นได้เหมือนเขาลิขิตมาให้เป็นแล้วแต่การเป็นเนี่ยทรมานนะ ทรมานนะเขาบอก คือเราจะรวยก็ไม่ได้นะฮะจะจนก็ไม่ได้นะครับจะอยู่กลางๆตลอด คอยแบบว่ารักษาอะไรเงี้ยเขาบอกมาแล้ว เสร็จแล้วผมก็ถามว่าแล้วเห็นเราจะมองเห็นอะไรพวกนี้ไหมเขาบอกว่า ถ้าเกิดการที่เป็นมาแล้วเนี่ยเขาจะเห็นหมดนะตอนนั้นขับรถไปเขาก็จะบอกเนี่ยตรงนี้คนยืนอยู่ตรงนี้ตรงนั้นคนยืนอะไรที่พอเรามองไปเรามองไม่เห็น ผมเลยบอกว่าผมอยากเห็นบ้างเขาบอกเอ้ยอย่าเห็นเลย หรือถ้าเกิดอยากเห็นเดี๋ยวจะทำให้แต่ว่าต้องทำใจสงบนะ เดี๋ยวเนี่ยสมมติขับรถไปข้างทางเจอคนนี้ยืนตรงนั้นยืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาบอกอยากจะเห็นอย่างนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะเปิดเนตรให้ผมว่าอ๋อไม่เอาไม่เอาดีกว่า อยู่แบบคนธรรมดาดีแล้วนะฮะ เขาบอกว่า มันเหมือนลิขิตมาแล้ว แกก็เป็นเจ้าของบริษัทนะแต่แกก็คอยช่วยคนตลอดนะฮะเหมือนพอทำงานบริษัทได้เงินมา ทำธุรกิจแกได้เงินมาก็เอาเงินมาช่วยคนน่ะ ช่วยจากบริจาคจาก นู่นนั่นนี่ จากอะไรพวกนี้หลายๆอย่างนะฮะแกก็ไม่ได้รวยนะแต่แกก็ไม่ได้จน เหมือนต้องคอยช่วยเหลือตลอดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาเรียกว่าเป็นผูกกรรมหรือเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้ผมก็จำไม่ได้นะมันนานแล้ว ตั้งแต่วันนั้นผมก็เลยบอกว่าผมอยากมีเขาเรียกว่ามีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่แบบว่ามาห้อยคอไหมผมอยากหาอะไรของแกเนี่ยมาห้อยคอใช่ไหม แกบอกผมบอกว่า <coughs> ไม่มีหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาห้อยคออ่ะ แต่ถ้าเกิดอยากมีจริงๆก็เดินออกบ้านไปแล้วก็หยิบทรายเนี่ยไปใส่กรอบซะหยิบอะไรก็ได้หยิบทรายหยิบหินไปใส่กรอบ แล้วก็ให้นึกถึง แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ให้เรียกชื่อเดี๋ยวแกจะไปหา แล้วแม่งมีปัญหาจริงๆวันนั้นเนี่ยตอนนั้นแต่ก่อนผมเป็นเซียนพระนะฮะผมไม่ใช่เป็นเซียนพระผมเริ่มเข้าวงการพระผมชอบพระ ผมก็ไปซื้อพระตอนนั้นเนี่ยเขามีคอลเลกชันที่แจกจ่ายประชาชนเป็นสมเด็จจิรดาเป็นพระ สมเด็จจิรดานะฮะที่เป็นพระที่อยู่ในหนังสือธรรมะนะครับผม จะมีขายที่ในโลตัสที่เดียวนะฮะ ผมก็ไปโลตัสเพื่อไปซื้อกล่อง box set สมเด็จจิรดา limited เป็นพระใหม่นะไม่ใช่สมเด็จจิรดาที่ราคาแพงนะฮะ เป็นพระใหม่นะครับ ของรัฐบาลใช่ไหมก็ซื้อมาเสร็จขากลับเว้ย ขากลับเนี่ยผมนั่งสองแถวนั่งสองแถวยืนสองแถวเกาะราวอยู่สมัยก่อน เสร็จแล้วเนี่ยมันมีอยู่ดีนะฮะมันมีรถ10 ล้อคันหนึ่งเบรกแตก ตรงมาทางผมเลย แล้วบีบแตรเป้งโอ้โหตอนนั้นสติหลุดเลยฮะบีบแตรเป้งคือมันพุ่งมาเร็วมากนะครับ พุ่งมาเร็วมากในระหว่างนั้นเนี่ย มันมีคนยืนเกาะหลังสองแถวสองคนก็คือผมอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็เกาะอยู่ฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วปุ๊บมัน10 ล้อมาเบรกแตกเป้งใช่ไหมผมเห็นแล้วโหทำไงไม่ได้ตอนนั้นคือแข็งไปหมดอะนะฮะขาแข็งไม่รู้ทำยังไงคือ ตอนนั้นเราก็เด็กอยู่ผมเลยนึกขึ้นได้บอกว่าผมท่องในใจเลยพ่อเสือคำรณช่วยลูกด้วย ผมก็หลับตานะฮะ สรุป10 ล้อมันหันไปชนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่คนยืนฝั่งหนึ่งแต่ผมรอดในครั้งนั้นนะผมรอดคนเดียวโอ้โหแม่งขนลุกเลย แกบอกว่าไม่ต้องห้อยอะไรแค่นึกถึงเดี๋ยวมาช่วย <coughs> แล้วรอดจริงด้วยนะฮะ แต่ของฝั่งนั้นน่ะโดนนะฮะฝั่งซ้ายโดนแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นตายอะไรพวกนี้หรอกนะฮะก็คือโดน10 ล้อพยายามหลบให้สุดแล้วพยายามจะไม่โดนคนแหละแต่มันก็ เหมือนโดนไปหน่อยนึงนะฮะ พาไปฝั่งหนึ่งโอ้โห นั่นแหละมันคือความอันนี้คือของแท้ที่เจอ ส่วนนอกนั้นนี่คือเจอแบบโอ้โหปลอมๆหมด โอ้โหแล้วเล่าก็เล่ายาวด้วยนะ <chuckles> ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเล่าซะยาวเลย